สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาท เวลา 8:47 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณวังสระปทุม พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอาซิมอิฟติคาอามัดเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐอิสลามปากีสถานประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลลาในโอกาสที่จะพ้นจากหน้าที่
Such a personality, with a lot of contribution.
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปเยี่ยมเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนอำเภอบันดังสตาเหตุคนร้ายลอบยิงจนได้รับบาดเจ็บ ที่โรงพยาบาลยะลาอำเภอเมืองจังหวัดยะลาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายชัยสิทธิ์พานิชพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานไปเยี่ยมนายหมู่โทเดฟิตกาจลากีเจ้าหน้าที่อาสารักษาดินแดนอำเภอบันดังสตาได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์คนร้ายไม่ทราบจำนวนใช้อาวุธปืนยิงขณะจอดรถหน้าบ้านเลขที่ 142 บ้านคอลอกาเอหมู่ที่ 5 ตำบลบาเจาะอำเภอบันดังสตาเมื่อวันที่ 14 กรกฎาคมที่ผ่านมา พร้อมกันนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาได้เชิญพระราชกระแสแสดงความห่วงใยไปกราบกับนายหมู่โทเดฟิต โดยแพทย์ทำการผ่าตัดนำกระสุนที่ฝังในร่างกายออกมาขณะนี้มีอาการปลอดภัยพักอยู่ที่ห้อง ICU หอผู้ป่วยหนักและอยู่ในความดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด หน่วยงานต่างๆร่วมกันมอบอาหารพระราชทานแก่ประชาชนและบุคลากรทางการแพทย์ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ที่ศูนย์คหกรรมศาสตร์ช่อพวงชมพูคณะเทคโนโลยีคหกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดปทุมธานีเป็นประธานในพิธีปิดครัวพระราชทานอุปนายิกาผู้อำนวยการสภากาชาดไทยพร้อมมอบอาหารพระราชทานแก่ผู้แทนจากอำเภอต่างๆรวม 3,295 ชุด ครัวพระราชทานจัดตั้งขึ้นระหว่างวันที่ 7 ถึง 16 กรกฎาคม 2564 สนองพระราชปณิธานในสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีหน่วยงานต่างๆร่วมกันแสดงพลังจิตอาสาในการประกอบอาหาร นอกจากนี้สภากาชาดไทยยังได้สนับสนุนให้ผู้ประกอบการร้านอาหารในพื้นที่จัดทำอาหารตามเมนูและมาตรฐานครัวพระราชทานตามที่สำนักงานบรรเทาทุกข์และประชานามัยพิทักษ์สภากาชาดไทยกำหนดเพื่อมอบให้แก่ประชาชน จากการดำเนินงานรวมระยะเวลา 10 วันได้มอบอาหารพระราชทานแก่ประชาชนรวม 7 อำเภอจำนวนกว่า 35,000 ชุดและมอบอาหารพระราชทานน้ำดื่มชุดทานน้ำใจกู้ชีวิตฝ่าวิกฤตโควิด -19 แก่ผู้สูงอายุผู้ป่วยผู้พิการและผู้ยากไร้รวม 30 คน ที่ครัวร้านปรุงสารพัดคณะบริหารธุรกิจสาขาการจัดการธุรกิจอาหารสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาบุคลากรของสถาบัน ร่วมกับสมาคมศิษย์เก่าจิตรลดาในพระราชูปถัมภ์และผู้สมทบทุนจากภายนอกจัดทำอาหารปรุงสุกใหม่ภายใต้มาตรการที่สะอาดปลอดภัยถูกหลักอนามัยโดยวันนี้ได้นำไปมอบให้สถาบันราชานุกูลจำนวน 200 กล่องและชุมชนลาดพร้าวภาวนาที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 จำนวน 200 กล่อง และที่อาคารศรีจุลทรัพย์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาโปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยมอบอาหารแก่ประชาชนในพื้นที่เขตปทุมวันจำนวน 4,000 กล่อง มีเจ้าหน้าที่เขตปทุมวันนำไปมอบให้แก่ชุมชนบ้านครัวใต้ชุมชนวัดชัยมงคลและแคมป์คนงาน โดยมูลนิธิได้คัดเลือกร้านอาหารที่เป็นผู้ประกอบการรายเล็กและได้รับผลกระทบจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 จัดทำอาหารเพื่อให้มีรายได้บรรเทาความเดือดร้อนด้วย